สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านคะ คลิปนี้เรามาเรียนรู้หัวข้ออันทรงพลังเกี่ยวกับ สัญญาณว่าเราพบเส้นทางชีวิตของเราแล้ว การค้นหาเส้นทางชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาหลายปีในการพยายาม ล้มเหลว และค้นหา เป็นเรื่องน่าเศร้าที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยพบเส้นทางที่ถูกต้อง และจบลงด้วยการใช้ชีวิต ท่ามกลางผู้คนที่ไม่ถูกต้อง และทำในสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบ ในสังคมปัจจุบันเป็นเรื่องง่ายมาก ที่จะสับสนว่าเราต้องการอะไรในชีวิต เนื่องจากสื่อและวัฒนธรรม กระแสหลักมักบอกเราอยู่เสมอว่า เราควรจะเป็นอย่างไร เราควรทำอะไร และควรมีลักษณะอย่างไร ถึงกระนั้นยังมีบุคคล ที่ไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องการ และฟังเสียงของจิตวิญญาณของตนเอง เราเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นหรือไม่ เพื่อช่วยให้เราค้นพบ และต่อไปนี้เป็นสัญญาณบางอย่าง ที่บ่งบอกว่าคุณพบเส้นทางชีวิตของคุณแล้ว ไปรับฟังกันดีกว่าค่ะ 1. เราทำมาหากินและทำในสิ่งที่เรารัก หนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า บางคนค้นพบเส้นทางชีวิตของตนแล้ว นั่นคือการทำงานเพื่อจุดประสงค์ที่สูงกว่า แค่การสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของตนเอง อาชีพสร้างสรรค์ของศิลปินอิสระหรืองานปกติ ประเด็นก็คือว่าทำให้เรามีความสุขและให้ความรู้สึกเติมเต็ม รวมทั้งช่วยให้เรามีพัฒนาการส่วนบุคคลด้วย เราอาจทำเพื่อทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น หรือช่วยเหลือผู้อื่น แต่สิ่งเดียวที่ชัดเจนคือ แรงจูงใจของเรา ไปไกลกว่าการทำงานเพื่อเงินเดือน เพื่อชำระค่าใช้จ่ายต่างๆ งานของเราเป็นส่วนสำคัญในการเรียกร้องของจิตวิญญาณ และเป็นวิธีที่จะตอบสนองเป้าหมายในชีวิตของเรา 2. เรามุ่งมั่นเพื่อเป้าหมายที่มีคุณค่า และชื่นชมในสิ่งสำคัญ เป้าหมายชีวิตที่แท้จริง ไม่ได้มุ่งเน้นไปที่วัตถุและสิ่งชั่วคราว ดังนั้นหากเราพบเส้นทางชีวิตของเราแล้ว เป้าหมายของเราก็น่าจะขึ้นอยู่กับคุณค่า ทุกคนมาที่โลกนี้เพื่อทำภารกิจที่แตกต่างกัน สำหรับบางคนอาจอุทิศตนเพื่อครอบครัวและเลี้ยงลูก บางคนอาจเป็นศิลปินที่มีพรสวรรค์ที่ต้องการสร้างแรงบันดาลใจ และให้กำลังใจผู้คนด้วยงานศิลปะของพวกเขา ไม่ว่าเราจะเกิดมาเพื่ออะไร ก็ให้ความสำคัญกับคุณค่าของความเป็นมนุษย์นิรันดร์ สังคมสมัยใหม่ต้องการบุคคลเช่นนี้มากกว่าที่เคย เนื่องจากผู้คนในปัจจุบันสูญเสียการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของตนอย่างต่อเนื่อง และลืมเกี่ยวกับสิ่งสำคัญเพื่อประโยชน์ของผลประโยชน์ทางวัตถุ และแรงบันดาลใจผิวเผิน 3. เรารู้สึกว่าทุกอย่างเข้าที่แล้ว และพอใจกับชีวิตของเรา เรารู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา เกิดขึ้นด้วยเหตุผล ช่วยพาเรามาถึงจุดนี้ แม้แต่ความผิดหวังและความล้มเหลวในอดีตของเรา ก็สมเหตุสมผลแล้ว ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว พฤติกรรมที่เราอาจรู้สึกละอายใจ งานที่เราเกลียด ทุกสิ่งมีส่วนทำให้เรากลายเป็นคนอย่างเราในทุกวันนี้ เราตระหนักดีและรู้สึกขอบคุณที่สิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างที่พวกเขาทำ เพราะตอนนี้ทุกอย่างเข้าที่แล้ว แม้ว่าเราจะไม่พอใจกับทุกแง่มุมในชีวิตของเรา แต่เรามีความรู้สึกทั่วไปของการเติมเต็ม และสามารถพูดได้ว่าเราเป็นคนที่มีความสุขและมีการพัฒนา 4. เรามีความสัมพันธ์ที่ดีหรือมีความสุขอยู่คนเดียว คนที่ค้นพบเส้นทางในชีวิตแล้วจะรู้ว่าเขาหรือเธอต้องการอะไร นั่นเป็นเหตุผลที่เราจะใช้เวลาไปกับความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมหรือไม่มีความสุข เราชอบอยู่คนเดียวมากกว่าอยู่กับคนผิด หากเรากำลังคบหาดูใจกัน เราค่อนข้างแน่ใจว่าเราเจอเนื้อคู่ของเราแล้ว และเราอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคนรัก เราเติมเต็มซึ่งกันและกัน และความสัมพันธ์ของเราก็เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ตามค่านิยมและเป้าหมายชีวิตที่คล้ายคลึงกัน 5. เราได้ตัดคนออกจากชีวิตของเรา วันหนึ่งเราตระหนักว่า บางคนที่เราเชื่อว่าเป็นเพื่อนของเราไม่ได้สนใจเราเลย ทุกคนมีคนแบบนี้อยู่ในชีวิตของพวกเขา ซึ่งดูเหมือนจะเป็นมิตร และคอยช่วยเหลือเราจนถึงช่วงเวลาที่เรากำลังมีปัญหา และต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา นี่คือเมื่อเราเห็นว่าเพื่อนที่ถูกกล่าวหาเหล่านี้ไม่สมควรที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา เราอาจได้ข้อสรุปเดียวกันเกี่ยวกับคนบางคนเพียงเพราะเราไม่ได้มีความรู้สึกร่วมกับพวกเขา เราไม่เห็นประโยชน์ในการพบปะกับพวกเขาอีกต่อไป เพราะรู้สึกเหมือนเป็นภาระที่ทางสังคมมากกว่าความปรารถนาที่จะสื่อสารอย่างจริงใจ ตอนนี้เราต้องการล้อมรอบตัวเองด้วยบุคคลที่มีแนวคิดคล้ายกัน ที่เราสะท้อนด้วย และปล่อยให้เฉพาะผู้ที่มีความสนใจในตัวเราอย่างแท้จริง และมีค่านิยมเดียวกันกับเราเข้ามาในชีวิตของเราเท่านั้น 6. เราตระหนักว่าความคิดเห็นของคนอื่นไม่มีความหมายอะไรเลย ในฐานะที่เป็นสัตว์สังคม เรามักตกหลุมพรางของการทำตามสิ่งที่คนอื่นคาดหวังจากเรา และมักจะให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของพวกเขาเกี่ยวกับเราและชีวิตของเรา แม้ว่าเมื่อเราพบเส้นทางชีวิตของเรา เราจะตระหนักว่า แท้จริงแล้ว พวกเขาไม่สำคัญเพียงใด และมันช่างโง่เขลาเพียงใดที่จะสนใจว่าคนอื่นคิดอย่างไร ตอนนี้เรารู้แล้วว่านี่คือชีวิตของเรา และเราเป็นคนเดียวที่จะตัดสินใจว่าอะไรดีกว่าสำหรับเรา ในทำนองเดียวกัน เราไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องสร้างความประทับใจให้ผู้อื่น และพยายามพิสูจน์ว่า เราเก่งกว่า ฉลาดกว่า และประสบความสำเร็จมากกว่าพวกเขาอีกต่อไป คุณผู้ฟังทุกท่านคะ คุณรู้สึกว่าคุณพบเส้นทางชีวิตของคุณแล้วหรือยัง ถ้าใช่ สัญญาณเหล่านี้เป็นสิ่งจริงสำหรับคุณหรือไม่ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และก็การกดแชร์ออกไป ให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ หาก6สัญญาณนี้ตรงกับเป้าหมาย หัวใจและจิตวิญญาณของคุณเหลือเกิน กรุณาใส่หมายเลข 42 เป็นกำลังใจให้กับห้องเรียนด้วยค่ะ ครูจะผลิตคลิปดีๆมาให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดแชร์และการกดติดตามค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ